โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ป๋าเนี่ยเห็นบีมอะชอบดูใน YouTube บีมอะเขาชอบดูเรื่องเล่า แล้วป๋าเนี่ยเคยได้ยินเรื่องเล่าอยู่เรื่องหนึ่ง แต่ถ้าป๋าเล่าผิดเล่าถูกเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะ ข้อมูลอาจจะได้มาไม่ไม่ไม่ตรงกันเออป๋าจะเล่าเรื่องเสือสมิง
เสือสมิงเจ้าป่า
บีม บีมรู้จักเสือสมิงไหม
รู้จัก
ไหนลองพูดคร่าวๆสิ
เสือสมิงก็คือมันจะเป็นแบบเสือเสือแล้วมันจะเป็นแบบคนก็คือมาหลอกก็คือเป็นแบบคนอ่ะแล้วแล้วพอเจอเหยื่อใช่ไหมพอเหยื่อหลงกลใช่ไหมก็จะแปลงร่างเข้าไปกัดเหยื่อเลยกัดกระชาก
อ่า นะอืม อืมแล้วน้องๆเนี่ยเข้าใจว่าเสือสมิงอ่ะเป็นแบบไหนอ่ะเดี๋ยวป้าบ้าจะเล่าให้ฟังที่เขาเล่าต่อกันมานะเสือสมิงเนี่ยมันเป็นจะบอกไงอ่ะจะผีก็ไม่ใช่จะ
ปีศาจก็ไม่ใช่
อืมคือในตำนานในเรื่องเล่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนแล้วเขาเรียกเลยอุ้ยขนลุกเลย
เพอเจอร์
ขนลุก
เสือสมิงเนี่ยเป็นคนแล้วเล่นวิชาไสยศาสตร์หรือมนต์ดำเนี่ยแล้วก็แบบว่าก็เลยแบบกลายเป็นคนเขาเรียกว่าอะไรเป็นเป็นผีอะเรียกเป็นผีอะแหละเออ
เป็นครึ่งคนครึ่งเสือ ครึ่งคนครึ่งเสือ
เวลาคนในพานเนี่ยเขาไปในป่าเนี่ยเขาก็กลางคืนเขานอนนะเขาก็จะขึ้นไปบนต้นไม้แล้วเขาก็จะไปทำเป็นเหมือนแบบแค่เขาในในซับในพานเขาเรียกว่าอะไรนะห้างห้างเออไปนั่งห้างไปยิงสัตว์ไปยิงสัตว์อยู่บนห้างพอสัตว์มาสัตว์ออกหากินกลางคืนนะพอเดินมาเขาในพานก็จะยิงแล้วเสือสมิงเนี่ยเรื่องเรื่องราวจะเป็นอย่างนี้ตอนในพานเนี่ยอยู่บนห้างเนี่ยจะมีคนเนี่ยมาเรียก
อือฮึ
มาเรียกให้ลงจากห้าง
อือฮึ
อาจจะแปลงกายมาเป็นพระเป็นคนแก่หรือเป็นอะไรสักอย่างเนี่ยแต่แต่มาเป็นคน
ธรรมดา
อ่าเป็นคนธรรมดาปกติทุกอย่างให้เราเนี่ยลงมาเป็นในพานเป็นในพานที่เขาแบบว่าเขาเข้าไปในป่าบ่อยๆเขาจะไม่ลงเขาจะต้องมีวิธีทดสอบบีมเขาจะโยนเนี่ยกล้องไม้ขีดลงไปให้ให้คนที่เรียกเนี่ยจุดไม้ขีดให้ดูว่าจุดไม้ขีดได้ไหมถ้าจุดไม่ได้เนี่ยอย่าลงเพราะว่าในเรื่องเล่าเนี่ยบางคนเนี่ยไปหลงกล พอคนมาเรียกเนี่ยก็ลงไปพอลงไปอ่ะ คนนั้นน่ะไม่ใช่คนเป็นเสือสมิง
อือฮึ
เขาก็แปลงร่าง เคยดูหนังกันปะล่ะแม่บีเคยดูหนังเรื่องเสือสมิงไหมต้องเคยดูดิมันจะมีหนังในทีวีอ่ะพอลงไปก็หน้าก็กลายเป็นเสือ
โดนกินเลย
แล้วก็กัด แล้วก็ตาย ในป่าเนี่ย
แล้วทำไมแล้วทำไมนายพรานที่แบบว่าเขารู้อะต้องโยนกล่องไม้ขีดกล่องไม้ขีดช่วยอะไรอะ
ไม่รู้เหมือนกันถ้าเป็นเสือสมิงจะไม่กล้าจุดมั้งเพราะเสือกลัวไฟ
อ๋อ
ไม่กล้าจุดไม่ขีดมั้ง
เสือกลัวไฟ
อ่าไม่กล้าจุดไม่ขีดไม่
อืม
ถ้าเป็นนายพรานที่เก่งๆอ่ะเขาจะต้องมีวิธีทดสอบอะว่าต้องทำอย่างนี้อย่างนี้ให้ได้ถ้าทำไม่ได้นะเขาจะสันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าเป็นเสือสมิงบางทีแปลงร่างมาเป็นพระ แล้วเวลาเข้าป่าเนี่ย สมมุติเข้าไปนะถ้าได้ยินเสียงคนเรียกเนี่ยเขาไม่ให้หันเขาไม่ให้ตอบ ไม่ว่าจะเป็นป่าหรือหรือว่าเราจะไปที่อื่นน่ะ กลางคืนเนี่ยเวลาใครเรียกเนี่ยไม่ให้ตอบเพราะว่าสมมุติป๊าบาสแม่บีน้องบีมเนี่ยเดินไปเนี่ยเวลาคนเรียกถ้าแบบว่าไม่ใช่ตามในเมืองหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าในที่นั้นน่ะไม่มีใครอยู่เขาไม่ให้หันไปตอบ เหมือนแบบว่าพอเราขานเราตอบเนี่ย ผีมันจะมาหา
อือฮึ
แต่นี่เป็นเป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมานะ
บาร์แล้วขนาดนี้ยังไม่เห็นกลัวเลย
ไม่กลัวเหรอ
แต่มานั่งติดแม่ทำไมไม่กลัว
แล้วนั่งติดแม่มา
แล้วแม่จะมามีเนี่ย
อ่ะงั้นเดินออกไปข้างนอกบ้านคนเดียวกลัวปะ กลัวปะ แล้วอีกอย่างหนึ่งอะ ป้าเนี่ย ที่ป้าเคยแบบฟังมานะมันมีอย่างนี้ด้วยนะ หลงป่า เดินวนอยู่ที่เดิมเนี่ยเป็นสิบรอบเขาเรียกว่าเหมือนแบบว่าสิ่งที่มองไม่เห็นนะ ทำให้เราหลงป่า
เหมือนเป็นแบบ
อ่า
ป่าสลับกะ
ไม่ใช่เหมือนแบบเดินวนอยู่ที่เดิมมาหาทางออกไม่เจออย่างสมมุติ คนยืนอยู่ตรงนี้แล้วอีกคนนึงเดินผ่านก็มองไม่เห็นมันเหมือนมีอะไรบังตา ถ้าถ้าน้องๆชอบให้ปาบาสเล่าเรื่องนะ กดไลค์กดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หมื่นไลค์
ปลาทับขาน้องจนเมื่อยแล้วเนี่ย
กดไลค์ถึงหมื่นไลค์นะเดี๋ยวป๋าไปก่อนป๋าบีมบีมบีมป๋าบีมบีมบอกไม่กลัวให้บีมนั่งคนเดียว นั่งคนเดียวไปเลยไม่กลัว
What?
โอ้ เฮ้ยสุดยอดอะไม่กลัวของจริงอะ
What?
อันน่า